รอบนี้เจอแกน300 ดาวว่ะ400 ดาวว่ะ
เย้รอบเนี้ย
แกน400ดาวว่ะเกมเนี้ย
นิดเดียวสวยต้องซ้ำต้องซ้ำจังหวะนี้โอ้โห
โอ้ ปืนมันหลายทางเกิน
เฮ้ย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 
เอ้าแกนซ้ำศพแกนซ้ำศพเอ้า
แปมเห็นไหม เอ้า พี่เบอร์หนึ่งคุณด้วย
อุ้ย
โอ้โหอย่างเวอร์ ดูดิ
เว้ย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 มีการซ้ำด้วยนะมีการซ้ำด้วยนะ
เวอร์
เอาละครับทุกคนวันนี้นะครับพี่ก็ได้กด rank 4v4 เล่นกับพี่โจว่าจะไต่ rank ขึ้น Grand หน่อยแต่ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะครับเมื่อพวกพี่ลง rank แล้วเจอตี้ rank Grand ซ้ำศพใส่จะหัวร้อนแค่ไหนหรือใครเคยเจอแบบนี้กันบ้าง rank สูงแล้วคิดว่าเก่งเหรอวะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับมาดูกันว่าแป๋มวัดดวงจะแก้แค้นจะเอาคืน rank Grand ได้หรือไม่ อุ้ยแกน 220ดาว
เวอร์ เวอร์
อีกฝั่งนะครับแกนหลักร้อยดาวเลยนะตอนนี้ วันนี้นะครับพี่โจก็มาขอให้แป๋มวัดดวงแบกแรงอีกนะครับ
ฮะอ๋ออยากให้พี่แบกแรงเหรออ๋อได้ได้อ๋ออ๋อ
ไม่พี่โจมาขอให้พี่แบกแรงนะครับจากคลิปเมื่อวานนี้เลยนะ
อ๋อเมื่อกี้ อ๋อเมื่อกี้เล่นมุกไงไม่
เป็นความเก่งของผม เอ้ย
ปังเฮ้ยโดนหัวโดนหัวไม่แตกเฮ้ยโดนหัวสอง
ตัวนี้ข้างใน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 เนี่ย
แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว อุ้ยอุ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยข้างหลังข้างหลัง
ข้างเข้าข้างเข้า
เพื่อนครับเพื่อนครับผมล้มครับข้างหลังเสื้อเหลืองเหลืองเหลืองครับ
ตามผม
ข้างหลังครับข้างหลังครับช่วยด้วยครับ
ลวงสอง
เอ้ยสวยสวยสวยอุ้ยเฮ้ยแปม
First blood.
แปมช่วยพี่ก่อน ว้าว โอ้โหช่วยหน่อย
ไว้ผมไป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 
ดี ไหวก็ไหวไหวก็ไหวเอาดิไหวก็ไหวเอาดิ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 ไหวปะ
มาไหวไหว
ไหวปะ
ไหวล่วง
เอ้ยต้องอย่างนี้ดิ
แปลว่าดวงเก็บ 3มาดิเอ้ยเก็บ2เรียกพี่ว่าราชาตัวคนดูเป็นสายยิงหัวหรือสายอัดตัวเหมือนพี่คอมเมนต์มา
ต้องอย่างนี้ ส่วนพี่สายอัดผู้สาวครับเฮ้ยไม่ใช่มุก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 
No no
ครับมุกมุกอัน
no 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 no
นี้คือมุกนะมุกโอ้โหถ้าไม่ใช่มุกไม่ได้นะ
พี่โจเป็นสายกากแฟนนะครับเป็นคนกลัวเมียกลัวแฟน
ไม่บอกเลยว่าพี่ไม่ได้กลัวชักกันนิดเลย
ออกขวาใช่ผมเกมเนี้ย
ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่จะตามไป ธรรมดาอ้าวตายหนึ่งอ้าวสู้เพื่อนดิเอาไม่สู้เพื่อนเหรอนายต้องรอดนี่ไงถ้าไม่ใช่เราเนี่ยนายไม่รอดแน่นอน
บ้านนั้นสองบ้านนั้นสองเลยบ้านนั้นสองเลยบ้านนั้นสองเลย
โอ้ อุ้ยโอ้โห ข้างหลังเดินเต็มเต็มรักเพื่อน
First blood.
เอ ตาย
Double kill.
รักเพื่อนตายเลย นิดเดียวสวยต้องซ้ำต้องซ้ำจังหวะนี้โอ้โห
โอ้ ปืนมันหลายทางเกิน
เฮ้ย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 แปมเห็นไหม
เอ้าแกนซ้ำศพแกนซ้ำศพเอ้า
เอ้าแกซ้ำศพนี่ว่ามันอยากเจอมันอยากเจอดี
replay อีกรอบนึงเกิน
เฮ้ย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 
โอ้ยแกนซ้ำศพไอ้นี่มันเปิดศึกว่ะพี่
เอ๊ะเปิดศึกได้คือการซ้ำศพ
จองบ้านกลางใช่ผมเราไม่ออกบ้านกลาง เฮ้ยมันมาแล้ว
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
นั่นไง
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
โอ
เรียบร้อย้โอ้โห
ย
อย่างไวอะครับ
Double kill.
โอ้โห อย่างไว
อ้าวโจซี่ระยะไกลทำไมล่วงจ้า
ทำไมมันคาบมันคอมจังเลย ซุปหน่อยครับซุปหน่อยครับซุปหน่อยครับ
ล่วงหนึ่ง
อ้าวล่วงหนึ่งแตกแล้ว
โอ้ย โอ้โหปืนสามกระบอกว่ะกับผมอ่ะ
มันเวอร์ไปวะมันเวอร์เกินไปหรือเปล่าวะเนี่ย
ชื่อเบอร์หนึ่ง
ที่เบอร์หนึ่งคุ้นๆด้วย
อุ้ย
โอ้โหอย่างเวอร์ ดูดิ
เว้ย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 มีการซ้ำด้วยนะมีการซ้ำด้วยนะ
เวอร์ โอ้โหปลุกไฟในตัวคิดว่ามึงเก่าเหรอครับทำ bug อะไรล่ะทำ bug มาเจอแรงดูแรง
หัวร้อนว่ะผมหัวร้อนแล้วว่ะ
พวกเราอ่ะดูแรงพวกเราดิ
คนดูกดไลค์เยอะๆใครอยากให้พวกเราเอาจริงเอาคืนอ่ะต้องกดไลค์กันนะครับ
โอ้โหเกือบตาย
แนะนำให้จกปืนไว้ตลอดเวลา
แม่งคมจัดคมจัดพวกนี้มันคมมากเลยเอาจริง
นี่ไง
ไหนวะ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  โอ้ยโดนเต็มเต็มระยะไกลคนเรา
โอ้ โอ้ไม่ทันว่ะเจอบนหลังคายิงช่วยเมื่อกี้อีกฝั่งเติมมันดีมากอ่ะเฮ้ยมาดึงผมมาดึงผมหน่อยมาดึงผมดึงผมได้ดึงผมได้ดึงผมได้ผมอยู่หลังไอ้วอลผมอยู่หลังไอ้วอลดึงผมได้เออ
เรียบร้อยตาย ล้มดาวไปละ ดึงได้หรอดึงได้หรอได้
เพราะนั้นมันกลับไปหาเพื่อนมัน
กำลังไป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 
สวยสวยเพื่อนยื้อเพื่อนยื้อไว้สวย
วู้ เกมนี้เราต้องได้เกมนี้มันมาแล้วมาแล้วสวย
มันมาพี่โยพี่โย
โอ้ยสวย
สวยเฮ้ยเอามันยังกลับมาเอาผมอีกเอา
โอ้ยนิดเดียวอ่ะเพื่อนเพื่อนนายต้องได้เพื่อน
เฮ้ ย ไหวเพื่อนไหว สวย
สวยเพื่อน เอามันเอามันเอามันซ้ำมันซ้ำเยอะๆซ้ำเยอะๆสุดยอดมากน้อง เอ้ยสวยจัดสวยจัดเจ็บจัดเลยกูจังหวะนี้เอาวิ่งไป
ติดหัว โอ้
มันมีตัวไกลมันมีตัวไกล
โอ้หัวแตกว่ะ
อุ้ย ไอเชี่ย
เอาตายแล้วเบิดกันหรอ
ไม่คือรีบไปไม่โดนระยะไกลไง มันเติมดีมาก บอกกำลังจะบอกอย่าเพิ่งวิ่งไปเพราะว่าต้องให้มันมามันมีตัวระยะไกลด้วยต้องเคลียร์ตัวไกลก่อนแม่งมันดักหลายมุมมาก3มุมอย่างเงี้ย
ก็นะครับก่อนที่จะไปดูเกมต่อไปนะครับตอนนี้พี่ก็ขายกระเป๋านี้อยู่นะครับผมเอาไว้ใส่ของแบบน่ารักน่ารักกระเป๋าตังอะไรเงี้ยโทรศัพท์อย่างเงี้ยอยู่ลงไว้ไปใช้อยู่โรงเรียนได้นะครับใครอยากจะซื้อถุงผ้าของพี่นะเนี่ยนะซื้อได้ที่ IG Shop PPM เดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ให้ดูทักไปซื้อได้เลยนะครับผมมีจำนวนจำกัด limited หายากรอบนี้เจอแกน300 ดาวว่ะ400 ดาวว่ะ
เย้รอบเนี้ย
แกน400ดาวว่ะเกมเนี้ย
เอาเรื่องจัดนะตาสองเนี่ยแม่งเจอแต่ตึงๆอันนี้คือตึงๆกว่าตาเมื่อกี้นะไม่รู้ว่าเราจะไหวเขาหรือเปล่านะครับ
ไหวผมไหวผมไหวผมพร้อมผมตาไฟหัวไฟมากอะตอนเนี้ย
มาดิ
airdrop หนึ่ง
อุ้ยโอ้โหเหมือนมันรู้
นั่นไง
ไอ้เหี้ยเวอร์จัดโดนหัว เหมือนมันรู้อ่ะ
นั่นไงโจเซ่
เฮ้ยเวอร์ไปเวอร์ไป
ตายหนึ่ง
เฮ้ย
ตายหนึ่งครับผม
โอ้โห ยากว่ะ เว้ยโอ้โห
โอ้โหติดหัวอยู่นะเอาจริง
ไม่ได้ตึงครับไม่ได้ตึงครับฝั่งนู้นน่ะไม่ได้ตึงครับภูมิใจคงภูมิใจมั้ง silver กับ Grand น่ะ
มาเอาเลยเอาดิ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 เอ้ยทำคลิปนี้นะครับผม
<laughs> แม่ง
silver ตบ Grand เพราะว่าเจอ Grand ซ้ำศพใส่นะครับเอาดิวะเอาดิวะ
มาเดมาเด silver กับ Grand มาเด
มาเปิดระยะไกลไปก่อนนะครับผมเทพเจ้าแป๋มวัดดวง
ระวังนะขวามือน่ะนั่นไงเจอละ
ขวาผมดูอยู่มีไหมขวามีไหม
ขวามือมีขวามือมีขวามือมี
ไปก่อน ค่อยเล่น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 
เวอร์ เวอร์ เฮ้ยเชี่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 ยเกือบตาย
ท็อปมันเกือบตายท็อปมันเกือบตายท็อปมันเกือบตาย
เวอร์ โอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยแม่งโอ้โห
ดูตรงไหนเอาดูตรงไหนดูตรงไหนดูตรงไหน
ไอ้สัตว์ข้างบนข้างบนข้างบนมันจะตายแล้วไอ้นี่มันจะตายแล้ว
ดวงหนึ่ง โอ้
ข้างบนข้างบน
ซ้ำไม่ได้ว่ะโอ้โห
โอ้โหนิดเดียว
เอาดีวะ
เวอร์เวอร์โอ้โห เกือบนิดเดียวถ้าสาวช่วยได้นะเมื่อกี้โอ้ยยากเหมือนกันทีมเขามา
อย่าหวั่นอย่าหวั่นนะ
ระวังเอ้ยระวังระเบิดระวังระเบิดมันโถมกลางก็ต้องอยู่ห่างๆก่อนอยู่ห่างๆก่อนจังหวะเนี้ย
ดันเข้ามาก็เจอผมซัดได้แค่นั้นแหละ
เออพี่ก็อยู่ห่างๆแล้วตอนเนี้ยเฮ้ยนิ่งๆดิบึงจะได้ยินเสียงเนี่ยจะเดิน
คุณจะไปอยู่ดูหน้าต่างเดียวกันทำไมครับ
นั่นไงนั่นไง
เอา
นั่นไงเรียบร้อย
อะไรอะตรงไหนยิงเอ้าโอ้หลังสุดหลังสุดเอ้า
ข้างหลังเราไง ข้างหลังเรา
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ยเฮ้ยซ้ำโอ้โหมันซ้ำด้วยแฮะได้ยินเสียงเมื่อกี้เขามา แง่แหละเราไม่มีคนดูให้ไงเขามีทั้ง4คนเนาะตีคุณภาพด้วยนะ
บอก400 ดาวเลยนะจริงเวอร์
เออเวอร์จัดเวอร์จัด Free Fire เนี่ยแม่งซูดใหม่เข้ามาตลอดแต่ไม่พัฒนาระบบมันมีช่องโหว่ไง bug เขาเรียกว่า bug เออ เวอร์โอ้โหมันไป2-4คนเลยวะ
มาดิมาดิโอ้โหผมดึงหัวทุกตัวแต่ไม่แตกสักตัว
Triple kill.
04โคตรไวไปเป้า
ดูเลยอันนี้โปรแน่นอน
รอ
รู้ตำแหน่งเราใช่เมื่อกี้แบบมันหันมางัดหัวเลยเมื่อกี้มันไม่ได้เห็นพี่มันกำลังไปหาเองแล้วมันงัดมาเลยตอนที่พี่หลบอยู่ตรงนั้นตอนแรกอ่ะเหมือนแบบมันเหมือนใช้โปรมากมันไม่รู้ว่าคือพี่อยู่ตรงข้างล่างไงโอ้โหเกินไปไหมเนี่ยเอา
ดึงไปน้องมาไหม โอ้โหวันนี้ก็แพ้ยับนะครับอยากจะได้กำลังใจดีๆจาก FC จากคนดูจังเลยอ่ะแวะมาซื้อกระเป๋าถุงผ้าพี่ได้นะครับที่ IG Shop PPM ฝากไว้ด้วยนะครับทุกคนฝันร้ายเจอผีฝันดีก็เจอผีแล้วเจอกัน